หน่วยวันเด็ก
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับครูฝนอีกครั้งหนึ่งนะคะ สำหรับวันนี้เราจะมาเรียนรู้ในหน่วยวันเด็กกันนะคะ เราจะมาเรียนรู้ในเรื่องความสำคัญของวันเด็กกันค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้กัน ครูฝนมีเพลงสนุกสนุกมาให้เด็กๆได้ขยับร่างกายตามกันด้วยนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปฟังเพลงกันเลยค่ะ
ค่านิยมหลักคนไทย 12 ประการ หนึ่งรักชาติศาสนา พระมหากษัตริย์ สองซื่อสัตย์เสียสละ อดทนได้ สามกตัญญูพ่อแม่ สุดหัวใจ สี่มุ่งใฝ่เล่าเรียน เพียรวิชา ห้ารักษาวัฒนธรรม ประจำชาติ หกไม่ขาดศีลธรรม ศาสนา เจ็ดเรียนรู้อธิปไตยของประชา แปดรักษาวินัย กฎหมายไทย เก้าปฏิบัติตามพระราชดำรัส 10ไม่ขาดพอเพียง เลี้ยงชีพได้ 11ต้องเข้มแข็ง ทั้งกายใจ 12ใจคิดอะไร ให้ส่วนรวม หนึ่งรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ สองซื่อสัตย์เสียสละ อดทนได้ สามกตัญญูพ่อแม่ สุดหัวใจ สี่มุ่งใฝ่เล่าเรียนเพียรวิชา ห้ารักษาวัฒนธรรมประจำชาติ หกไม่ขาดศีลธรรมศาสนา เจ็ดเรียนรู้อธิปไตยของประชา แปดรักษาวินัยกฎหมายไทย เก้าปฏิบัติตามพระราชดำรัส 10ไม่ขาดพอเพียงเลี้ยงชีพได้ 11ต้องเข้มแข็ง ทั้งกายใจ 12ใส่คิดอะไรให้ส่วนรวม
เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆ เพลงสนุกไหมคะ ต่อไปเราจะไปเรียนรู้เกี่ยวกับความสำคัญของวันเด็กกันนะคะ จุดประสงค์เพื่อให้เด็กๆทั่วประเทศนะคะ ได้รู้ถึงหน้าที่ของตนเอง ต่อสังคม มีความยึดมั่นในสถาบันชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ เด็กๆเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่ดีในวันข้างหน้า และสามารถทำประโยชน์ให้กับประเทศชาติต่อไปได้นะคะ สำหรับวันนี้เด็กๆก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับความสำคัญของวันเด็กกันไปแล้ว ครูฝนก็มีเกมสนุกๆนะคะ มาให้เด็กๆได้เล่นกันด้วยนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปเล่นเกมกันเลยค่ะ
ข้อที่1นะครับผมการละเล่นนี้มีชื่อว่าอะไรเอ่ยคำนี้มี2คำแล้วก็2พยางค์นะครับน้องๆพร้อมแล้วให้เวลาคิดจับเวลา หมดเวลานะครับผมเฉลยก็คือคำว่าวิ่งกระสอบ ข้อที่2เฉลยข้อที่2นะครับคำตอบคือเสือกินวัว ข้อที่3 คำตอบข้อที่ 3 ก็คือ งูกินหาง ข้อที่ 4 หมดเวลานะครับ เฉลยคือวิ่งเปรี้ยว ข้อที่ 5 เฉลยข้อที่ 5 นะครับ คำตอบคือ ปิดตาตีหม้อ ข้อที่ 6 คำตอบข้อที่ 6 นะครับ ขี่ม้าส่งเมือง ข้อที่ 7 คำตอบข้อที่ 7 ก็คือ ว่าวไทย ข้อที่ 8 เฉลยข้อที่ 8 นะครับ คำตอบคือ รีรีข้าวสาร ข้อที่ 9 คำตอบคือ หมากรุก ข้อสุดท้ายนะครับผมข้อที่ 10 คำตอบของข้อสุดท้ายก็คือ สกา
เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆ เกมสนุกไหมคะ ไม่ยากกันเลยใช่ไหมคะ วันนี้เด็กๆก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับความสำคัญของวันเด็กกันไปแล้วนะคะ ความสำคัญของวันเด็ก จุดประสงค์เพื่อให้เด็กๆนะคะ ได้รู้ถึงความสำคัญ รู้ถึงหน้าที่ของตนเอง และต่อสังคม เด็กๆสามารถเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่ดีในวันข้างหน้าได้ และสามารถทำประโยชน์ให้กับประเทศชาติต่อไปได้นะคะสำหรับวันนี้ครูฝนขอฝากให้เด็กๆทุกคนนะคะ รักษาสุขภาพกันด้วย ล้างมือกันบ่อยๆนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ